บรรยากาศอบอุ่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2568 กับผู้สูงอายุเทศบาลเมืองบึงยี่โถ ในวันที่ 27 ธันวาคม 2567 เทศบาลเมืองบึงยี่โถจัดกิจกรรมทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สำหรับผู้สูงอายุ ณ ศูนย์สันทนาการและฟื้นฟูบึงยี่โถ โดยมีนายรังสรรค์ นันทกาวงศ์ นายกเทศมนตรีเมืองบึงยี่โถ นายสุเทพ ด้วงเงิน ปลัดเทศบาลเมืองบึงยี่โถ นางขวัญใจ แจ่มทิม ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยผู้สูงอายุในชุมชน และเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองบึงยี่โถ กิจกรรมเต็มไปด้วยความอบอุ่น รอยยิ้ม และความสุขจากการทำบุญ และร่วมต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง ไฮไลท์พิเศษกับการแสดงสุดประทับใจจากผู้สูงอายุศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตที่ร่วมโชว์ความสามารถและสร้างความสนุกสนานให้กับทุกคนในงาน ขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขในทุกวัน และพบเจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดปี 2568 นะครับ
แต่เนื่องจากใกล้ปีใหม่นะครับ ขอให้ คุณน้าคุณอา คุณป้า นะครับ และก็พี่ๆทุกคน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นะครับ สุขภาพจิต สุขภาพกายดี มีแต่ความสุขในทุกๆวัน ขอให้ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีครับ
อธิษฐานเลยนะคะ ใส่บาตรเช้านี้เป็นการ อธิษฐานว่าเราจะขอมีโชคมีลาภส่งท้ายปี แล้วก็ต้อนรับปีใหม่ของเรานะคะ
เช่นกันก็ขอให้ตัวเองมีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆแล้วก็อย่าลืมขอโชคให้ตัวเองวันที่2นี้
ใช่
ภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
สรณังคัจฉา
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
ธรรม ในโลกนี้8ประการ หรือธรรม8ประการก็ได้ โลกธรรม8ประการนั้นก็จะมีอยู่ เขาเรียกว่า8อย่าง4คู่8อย่าง4คู่ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลาจันโท ปันนะระโสยถามณิโช
ไปซ้อนซ้อนเสือเบิ่งดีดี เรามาสิได้น้อยให้พัดไปต้อง ต้อง เบิ่งเธอมีต้องสร้างเสียงได้เบิ่งเธอมีคนแต่เก่งจังสิมีราศีสลัง
เป็นโชคดีปีใหม่นะคะ โชคดีปีใหม่เราจะได้ร่ำได้รวย อายุยืนหมื่นปี โอเคไหมคะ
พนักงานให้เงินเดือนเลือก
ถ่ายรูปนะคะ
จะได้สบาย
ด้วยกันเลยนะคะ เปิดโอกาสให้มาร่วมแสดงออกกันบนเวทีแห่งนี้นะคะ
ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ สู้ไป จะได้สบาย
ส่งมาเลย
Me at the